ไหว้พระเจดีย์ศรีหนองหัวฟาน
วันนี้วันที่
เอาอย่าลืมไปไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ศรีหนองหัวฟานนะครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบหกเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหก
มาแล้วก็ไปไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ศรีหนองหัวฟาน
สิบเจ็ดวันนี้มี
แต่มาไม่ถึงหนองหัวฟานนะครับ
เครือข่ายโทรศัพท์มือถือเคสี่มา
ถ้าไม่ติดธุระจำเป็นไปไหนก็อยู่
บริการพี่น้องด้วยเด้อนี่
ร่วม พิธีถวายภัตตาหาร
เคสี่ ซิมแถมฟรีหนึ่งกิกอ้าวโมทนา
ได้กรวดน้ำได้รับประทาน ด้วยกันก็นะครับ
ครับ
มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเจอผมที่ดอนตะยีก็เลยไปส่งท่านที่ตรงมะเกลือ
สาธุจ้า
ระหว่างนั่งรถท่านถามผมว่า ทำไมจึงเรียกว่าหนองหัวฟานโยมนะครับผมก็ให้คำตอบท่านว่าหัวฟานมันอยู่ในหนอง หัวฟานมันอยู่ในหนองจะเรียกร้องว่าหนองหัวฟานคนที่มีส่วนต่างคือบุคคลนั้นหรือก็คือนายพราน เขาคือนายพราน เขาคือนายพรานเขามีฉายา พราน ตอนเด็กเก็บกระเป๋าที่ไปไหม เดี๋ยวนี้มีแล้วนะจ๊ะเรามีฐานะเป็นเอกบาล ไอ้ทางจิตใจ
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอก่อน ไม่ได้เก็บภาพสองวันสามวันแหละ
ด้วยกันโดยตรงขนมหัวฟาน
อันนี้อันนี้
อดีตที่คนกล่าวว่าเรากันมาว่ามีในการหัวฟานมาทิ้งลงน้องหัวฟานมาทิ้งลงน้องเป็นหัวฟานลงน้ำหัวฟานเป็นหัวฟานลงน้ำหัวฟาน
อาจารย์บอกพี่น้องนะอาจารย์โยมพี่น้อง
ถามว่า น้องนั้นยังอยู่ไหมยังอยู่ครับแต่หัวฟานยังอยู่ไม่มีไม่มีแล้วนะครับน้องหัวฟานในฟานล่าสัตว์ล่าฟานแล้วก็นำหัวฟานลงหนองน้ำไว้นะครับ เป็นเป็นชื่อเรียกฐานหนองหัวฟาน สืบสืบกันมานะครับคำว่า